บทลงโทษสำหรับแรงงานต่างด้าวที่ฝ่าฝืนทำงานในอาชีพต้องห้ามมีอะไรบ้างมาฟังกันครับ
บทลงโทษสำหรับแรงงานต่างด้าวที่ฝ่าฝืนทำงานในอาชีพต้องห้าม มีโทษปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท และจะถูกส่งกลับประเทศต้นทาง รวมถึงห้ามขอใบอนุญาตทำงานเป็นเวลา สอง ปี นับตั้งแต่วันที่ได้รับโทษ นอกจากนี้การรับคนต่างด้าวเข้าทำงานที่ผิดกฎหมาย ก็มีบทลงโทษสำหรับนายจ้างด้วยเช่นกันค่ะ ต้องระวังกันไว้นะคะ
กระทรวงแรงงานมีการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ทำงานเชิงรุกและจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวให้ถูกต้อง สามารถตรวจสอบได้ ต้องดูแลลูกจ้างหรือขอให้แรงงานทุกคน ดูระเบียบหรือทราบข้อกฎหมายเบื้องต้นด้วย จะได้อยู่ทำงานและเดินหน้าทำธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง พร้อมได้สิทธิคุ้มครองแรงงานอย่างเท่าเทียม ถ้านายจ้างหรือแรงงานคนไหนเจอปัญหา หรือได้รับผลกระทบ แจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ Facebook กระทรวงแรงงาน หรือโทรสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่คือการทำงานที่ชัดเจน เพื่อปกป้องแรงงานไทยและแรงงานทุกกลุ่ม ทำให้เศรษฐกิจไทยเดินหน้าอย่างมั่นใจ